โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม เพราะว่าในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองดูมันเป็นแอปอะไร เดี๋ยวลองไปชมกันได้นะครับผม แอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองคิดดูนะครับ ก็เป็นแอปของ นี้นะครับ ผมจะมาแจกไออะไรวะ แอปมิสซูชิรถ M อะไรวะ อิซาชินะครับผม เป็น EVO นะครับผม ก็ มันจะมีลิขสิทธิ์นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะครับ รอสักครู่ก่อนนะครับ แป๊บเดี๋ยวนะครับผม จะได้ไม่รอยุ่งยากนะครับ กลับหัว น่าจะกลับหัวไม่ได้นะครับผม เฉพาะไอ้พวก แอปไอ ZArchiver เท่านั้นนะครับผม โอเคสักครู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนแป๊บเดี๋ยวนะครับ แล้วค่อยทำไอ้รถโพลิสได้นะผมเป็นรถตำรวจ โอเคครับ ก็กลับไปที่ ZArchiver นะครับ เดี๋ยวต้องกลับหัวนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับผม อันนี้ครับ นี่เป็นการเสร็จสิ้นครับ ก็เริ่มจะเข้าไปในตัวเกมได้นะผม เข้าไปในตัวเกมได้นะผม ครับ ก็จะได้ประมาณนั้นผม ถ้ามันหน้าจอไม่ขึ้น มันจะเป็นอย่างนี้นะผม เข้าไปแล้วครับผม เข้าไปแล้วแล้วก็เริ่มใหม่นะครับ ใน ก็มันจะไม่มีแค่นี้นะผม ก็ มันจะเป็นภาพเป็นเมนูคาเมนไรเดอร์ที่ใช้อยู่นะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวค่อยหาได้นะผม เป็น เมนูที่ใช้ได้นะครับ โอเค ก็รอสักครู่ก่อนนะครับ ก็จะเป็นหน้าปกไอ้พวกคาเมนไรเดอร์ที่ใช้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ มันจะเป็นลิขสิทธิ์อยู่นะครับผม อันนี้ครับ ก็จะเป็น CJ นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่รถคันนี้ก็มาตรงเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อน ชุดกล้ามนี้ไม่ชอบนะครับผม ผมจะเอาชุดจะเป็นชุดแดงนะครับผม เอาเป็นชุด เอาชุดนี้ของแล้วกัน เฮ้ย ไม่เอาเว้ย เอาชุดเป็นสีแดง กางเกงนะครับ กางเกงนะครับ เอาเป็นกางเกงที่ใช้ไปก่อน เอาเป็นรองเท้านะครับ โอเค ใส่รองเท้าก็ ใส่แค่นี้ไปก่อนแล้วกัน จากนั้นก็มาดูที่รถที่ลงไปเมื่อกี้นะครับผม เอารถที่ลงไปเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงไหนวะ ตรงข้างบนสุด ไหนดูดิ รถมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เอาเว้ย ใครมาชนผมอ่ะ โอ้โห ทำไมผมไม่เห็น นี่ครับคุณผู้ชม รถคันนี้นะครับ นี่นะ นี่คือรถ Mitsubishi M My Leadership นะผม ก็เป็นรถก็จะเป็นรถแข่งนะครับเดี๋ยวค่อยต่อไปเดี๋ยวค่อยทำไอ้รถตำรวจจะเป็นเหมือนรถแข่งเหมือนรถตำรวจนะครับก่อนอื่นเราก็กดไปที่เมนูนะครับ การหากล้องถ่ายรูปนะครับเป็นคาเมราอาจจะอยู่ตรงไหนนะครับ คาเมราอยู่ไหนวะ อยู่นี่เอง นี่ครับขอดูในรถที่โอ้ยมองไม่เห็นนะครับขอใกล้ๆดิ นี่ครับ ก็ จะได้ประมาณนะผมนี่ ก็จะ รถก็เท่นะผมเป็น mod นะผมก็มาแจก mod เฮ้ยหมายถึงแอป Trio เท่านั้นนะผมไปโหลดกันได้ที่ Play Store นะครับ อันนี้ครับ นี่ให้ดูเท่สุดนะผม นี่ แล้วก็ตรงข้างหลังด้วยนะครับผมนี่ อันนี้ครับไหนขอขับดูดิแต่มันเปิดประตูเองโอ้โหเท่จัดนะคุณผู้ชม ไหนขอขับดูดิ ไหนดูดิ ไหนขอ ไอชนไอแกมบาร่าดิ ชนดิชนไปเลยไม่สนไอแกมบาร่า โอ้ยครับก็ลองดูก่อนนี่นะ เฮ้ยครับถ้าใครอยากได้ mod ไอ รถมิตซูบิชิเอ็มเจซีนะผมถ้าใครอยากโหลดนะไปโหลดกันได้ที่ Play Store นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับขอสับคลิปนี้ก็เจอคลิปต่อไปก็จะสอนลง mod อะไรมั่งก็เป็นแอปนะครับก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ